ชุดมหัศจรรย์พัฒนาทักษะสำหรับเด็ก ชุดนี้จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย เปิดโลกการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ด้วยการฝึกอ่านและจดจำพยัญชนะทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ในชุดนี้จะมีหนังสือทั้งหมด สามสิบแปด เล่ม ชุดที่หนึ่ง มี สิบสี่ เล่ม ชุดที่สอง มี สิบสาม เล่ม ชุดที่สาม มี สิบ เล่ม หนังสือคำศัพท์กว่า หกพัน คำ ก้าวสู่การเรียนภาษาอังกฤษในระดับสูง Flash Card สามสิบสาม แผ่น ฝึกอ่านออกเสียงได้อย่างมั่นใจ โปสเตอร์พยัญชนะภาษาอังกฤษ ยี่สิบหก ตัว ฝึกการผสมคำศัพท์และเรียนรู้ไปพร้อมกับการฟังเสียงอ่าน คู่มือพ่อแม่ผู้ปกครอง และทุกๆชุดจะมาพร้อมกับปากกาพูดได้ของ Minor Smart Kids ด้วยนะ พร้อมแล้วหรือยังที่จะปลดล็อกศักยภาพของลูกน้อย